ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราไลฟ์สดกันทาง Facebook X YouTube TikTok และ Instagram นะคะ เรื่องบ้านๆมาแล้ว พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์เวชค่ะ อดีตคณบดีวิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ใครมีคำถามเชิญได้ที่ 1644 แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะคะ คุยกันได้ที่นี่ค่ะ วันนี้เรื่องบ้านๆนำเสนอนะคะ ปูกระเบื้องใหม่ทับกระเบื้องเก่าต้องคำนึงถึงอะไรบ้างมาติดตามกันได้เลยค่ะ
FM 91 Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องของการปูกระเบื้องใหม่ทับกระเบื้องเก่า ซึ่ง ในหลายๆ EP ที่ผ่านมามีคนถามนะคะว่าการปูกระเบื้องใหม่ทับกระเบื้องเก่าเนี่ยทำได้หรือไม่วันนี้มีคำตอบใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆมันทำได้แต่ถ้าถามว่า ควรจะทำอย่างไรเนี่ย
อืม
ที่ดีที่สุดคือควรรื้อกระเบื้องเก่าออกก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราไป เพิ่มกระเบื้องเก่าเพิ่มกระเบื้องใหม่บนกระเบื้องเก่าเนี่ยหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมันเป็นอะไร
อืม
นะครับตอนนี้ถ้าเราไม่รู้เนี่ยถ้าเราปูทับไปเนี่ยโอกาสที่มันจะมีข้อเสียหายและมันจะมีผลมาถึงไอ้กระเบื้องที่เราปูทับเนี่ย มันมีผล
อืม
ร้านที่สองถ้าเรารื้อกระเบื้องเก่าออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรอยแตกร้าวอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะได้ไปแก้ไขตรงนั้นให้มันเสร็จ
อืม
น้ำยากันซึม หรือว่าอะไรที่มันมีรอยร้าวเราก็จะ หาสิ่งที่มันไปอุดตรงนั้นให้มันเรียบร้อยซะก่อน แล้วถึงจะปูใหม่
อืม อืม
แต่นี้สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ มันเพิ่มความสูงของพื้น
อืม ค่ะ
ตรงนี้เราต้องไปตรวจสอบดูว่าถ้ามันเพิ่มความสูงเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องครึ่งเซน
อืม
หรือสองอย่างน้อยก็ต้อง2 เซนหรือเซนครึ่งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าประตูเราไปเปิดผ่านตรงนั้น ปัจจุบันนี้ก็เปิดผ่านสบายๆตรงพื้นเก่าเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเราไปต้องไปทำความหนาของพื้นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาคือเราจะต้องไปถอดประตูออกมาแล้วต้องมาใส่ข้างล่าง
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ช่างเขาไม่ค่อยอยากจะทำให้เพราะว่ามันทำลำบาก
อืม
ครับแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นก็
อืม
อยากจะ ตอบคำถามว่าถ้าให้ฟันธงว่าทำอย่างไรดีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะรื้อกระเบื้องเก่า
อืม
ขึ้นมาก่อนตอนนี้ถ้ามันมีความจำเป็น
ค่ะ
ที่จะต้องทับกระเบื้องเก่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องไปตรวจสอบก่อนว่าหนึ่ง มันมีปัญหาเรื่องประตูที่มันต้องผ่านตรงนี้ไหม
อืม
นะครับกับสองไปตรวจสอบดูว่า ไอ้พื้นเก่าเนี่ย
ค่ะ
มันราบเรียบไหมมันก๊อบแก๊บไหมก๊อบแก๊บก็หมายความว่ามันมีตรงไหนที่มันแตกร้าว
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าเราปูไปเนี่ยไอ้ตัวที่เราปูมันก็จะมีปัญหากับพื้นข้างล่างด้วย
อืมค่ะ
ครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ <coughs> พวกเชื้อราพวกอะไรก็ต้องทำให้เรียบร้อยทำความสะอาดใหม่หมดเลย
อืม ค่ะ
ตอนนี้การปูกระเบื้องใหม่เนี่ย มันต้องเป็นลักษณะต่างกับกระเบื้องเก่าเพราะกระเบื้องเก่าบางทีเขาใช้แบบซาลาเปาคือ เอา
อืม
กระเบื้องหงายขึ้นมาแล้วก็ เอาปูนเนี่ยนะครับจุดเป็นจุดอาจจะเป็น4 จุด
อืม
แล้วก็วางที่พื้นคอนกรีตที่เราจะวางทับเนี่ยนะครับแล้วก็เอาค้อนเคาะเคาะเคาะเพื่อให้มันได้ระดับ
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้ถ้าเป็นการปู บนกระเบื้องเก่าเนี่ย
ค่ะ
เขากำหนดเลยว่าควรจะต้องใช้ปูนกาว
ปูนกาวอืม
ครับปูนกาวแล้วก็
ค่ะ
การปูเนี่ยต้องใช้ปูนกาวทา
ค่ะ
ให้ 100% เลย
อืม
ทาที่พื้นเก่าเนี่ยนะครับให้ 100% แล้วก็ตัวกระเบื้องใหม่ที่จะเอาไปแปะเนี่ยก็ต้องทาที่ตัวกระเบื้องใหม่ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะงั้นมันจะมีการทาสองที่คือตรงกระเบื้องเก่าแล้วก็
อืม
กระเบื้อง บนพื้นกระเบื้องเก่านี่ก็ต้องทา ให้เต็มเลยให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็กระเบื้องใหม่เนี่ยต้องหงายท้องมาแล้วก็ทาให้เต็ม
อืมเพื่อจะได้ไม่มีช่องว่างเหรอคะอาจารย์
แล้วจึงจะเอามา เพื่อแม่มีช่องว่างแล้วค่อยมาเคาะปรับระดับ
อืม อ๋อค่ะ
ครับอันนี้เป็นประเด็นที่ คุยกับช่างเข้ามาต้องใช้ปูนกาว
อืมอืมอืม
แล้วก็สำคัญที่สุดต้องเช็คระดับให้ดีด้วยเพราะว่าพวกนี้
นะคะ ค่ะ
เวลา เราใส่ปูนกาวเข้าไปแล้วถ้าไม่เช็คระดับให้ดีบางทีระดับมันตรงไหนที่น้ำมันควรจะเทไปมันก็อาจจะติด
อืม อืม ค่ะ
พอน้ำเราเปิดน้ำหรือว่ามีน้ำขังเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะไหลไปตรงส่วนที่เราเตรียมไว้สำหรับให้น้ำมาระบาย
อืม
แต่ถ้าเราไม่เตรียมตรงนี้ไว้ให้ดีระดับไม่ดีเนี่ย พอจะมาแก้ทีหลังอีกก็มีปัญหาอีก
อืม ค่ะ
นะครับ
นะคะอาจารย์ในเคสที่ว่าถ้าเราจะปูกระเบื้องยางเหรอคะ
กระเบื้องยางก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
กระเบื้องยางก็เหมือนกันครับก็ต้องใช้ปูนกาวเหมือนกัน
อืม อ๋อค่ะ
กระเบื้องยางมันมีก็ดีคือมันบาง
อืม ค่ะ
กระเบื้องยางมันบางเพราะงั้นไออาจจะปัญหาเรื่องตรงประตูที่มันเปิดผ่านเนี่ยอาจจะมีน้อย
ค่ะ อืมอ๋อมันสูงไม่กี่เซนถึงเซนได้ไหมคะอาจารย์กับปูกระเบื้องยางเนี่ย
แต่ถ้าเป็น กระเบื้องยางมัน ปูพื้นก็ประมาณ6 มิลเท่านั้นเองฮะ
6 มิลอ๋อ ค่ะ
ประมาณครึ่งเซนนิดหน่อยแล้วก็เวลาใส่ปูนกาวเข้าไปก็อีกประมาณ
เออ ค่ะ
ไม่ถึงเซนนะครับก็ประมาณตัวเลขมันก็มาประมาณ
อืม ค่ะ
เซนครึ่งทั้งหมด
อ๋อ
นะครับแต่เซนครึ่งไงก็ตามถ้ามันมีปัญหากับประตูยังไงก็ต้องถอดออกมาใส่
อืม ค่ะ นะคะแต่ก็ไม่ยากใช่ไหมคะเพราะว่าความสูงไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะ
ครับ แต่ยังไงก็ต้องถอดมาใส่ครับ
ก็ต้องถอด <chuckles> เดี๋ยวมันติดใช่ไหม
ครับ
เออค่ะค่ะ
เพราะงั้นก็สรุปให้ฟังว่าที่ดีที่สุดก็คือต้องรื้อกระเบื้องเก่าออก
อืมนะคะจะได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับแต่ถ้า ครับ ปัญหาคือเวลาเราถอดเอากระเบื้องเก่าขึ้นมาเราจะได้รู้ว่า ไอ้พื้นตรงเป็นกระเบื้องเก่ามันมีรอยแตกร้าวอะไรมาน้ำมันซึมลงไปข้างล่าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะได้แก้ไขตรงนั้นซะก่อน
อืม
หลังจากนั้นเราก็เอากระเบื้องใหม่ไปกระเบื้องใหม่นี่ก็
อืม
ความสูงก็ใกล้เคียงกับกระเบื้องเก่า
อืมอืม
และที่สำคัญคือมันไม่เพิ่มน้ำหนัก
ค่ะ
มันไม่มากหรอกครับแต่มันเป็นการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาด้วย
อืมเพราะว่าบางคนนะเขาบอกว่าเอากระเบื้องเก่าออกเนี่ยมันก็ต้องปรับพื้นด้านล่างอีกเหมือนเดิมถูกไหมคะอาจารย์เขาก็กลัวว่ามันจะยุ่งยากลำบากและใช้เวลานานหรือเปล่าคะเขาเลยอยากจะปูทับเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่กระเบื้องมันจะปูอยู่บนพื้นคอนกรีต
อืม
ซึ่งเป็นพื้นแข็งอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แข็งอยู่แล้วเพราะงั้นเราก็จะอาจจะต้องมาปรับระดับใหม่คือ
อืม
บางที การระบายน้ำมันไม่ได้ไหลไปทางตรงที่เขาเตรียมท่อเอาไว้
อืม
เพราะงั้นถ้าเป็นกระเบื้องที่เราเอาออกแล้วเรามาปรับระดับใหม่นี่มันน่าจะทำได้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เอากระเบื้อง ไปปูบนกระเบื้องเก่า นะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นก็ทำได้แต่ข้อแนะนำก็คือต้องใช้ปูนกาว
ค่ะ อา อืม
นะครับอย่าไปใช้ปูนแบบกระเบื้องปกติ
นะคะ อืมมันจะได้ติดแน่นติดทน
แต่เราต้อง
นะคะ
ครับแล้วต้องทา 100%
อ๋อทั้งเต็มแผ่น
ทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่ครับ
อืมโอเคนะคะใครที่กำลังจะนะคะมีการ ปูกระเบื้องนะคะถ้าทำแบบอาจารย์ว่าเนี่ยนะคะปัญหาเนี่ยไม่ค่อยเกิดหรอกแล้วก็สามารถใช้ได้ยาวนานเลยนะคะบางครั้งเราเห็นว่าปัญหามันยังไม่เกิดแต่เราไปปูทับแล้วเนี่ยมันเกิดเมื่อไหร่เราไม่รู้นะคะเลยทำให้อาจจะเกิดปัญหาเรียกว่าซ้ำซ้อนนะคะแล้วก็เวลาแก้ก็แก้ลำบากนะคะต้องรื้อใหม่หมดเลยยิ่ง เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ คะโอเคใครมีคำถามก็เชิญได้เลยนะคะตอนนี้ขอไปที่คุณชัยก่อนค่ะคุณชัยถามว่าบ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ2ชั้นค่ะอาจารย์ ใต้พื้นบ้านชั้นล่างมีมดแดงตัวใหญ่มาทำรังอยากทราบว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรและที่มดเข้ามาทำรังใต้พื้นบ้านเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์คะ
ช่วงนี้มันมีฝนนะครับ
ค่ะ
พวกมดมันก็หนีน้ำขึ้นมามันก็หาที่แห้งอยู่
อ๋อ อืมค่ะ
ครับเราก็คงต้องใจร้ายหน่อยต้องหายามาฉีดหน่อย
อ๋อค่ะจะได้ตายไหมตายยกรัง
ตาย
โอ้ค่ะ
หรือมันก็ใช้น้ำเกลือหยอดครับ
อ๋อน้ำเกลือก็ได้อืม
ครับเพราะว่าพวกนี้พอกลิ่นอาหารหรือกลิ่นอะไรมันแปลกเนี่ยมันก็ไม่อยู่แล้ว
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ ลองทำดู
ครับ
นะคะเพราะว่ามดมันก็ตัวไม่ใหญ่มากถึงว่าจะเป็นมดแดงตัวใหญ่ก็ตามนะคะมันก็เข้าไปในซอกได้ง่ายไปทำรังนะคะโดยที่เราอาจจะมองไม่เห็นเลย
ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะแล้วก็บางครั้งบ้านเราอาจจะมีเขาเรียกนะตัวบ้านมันทรุดใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ใช่ตัวบ้านทรุดสิเขาเรียกอะไรนะดินรอบบ้านมันทรุด ใช่ไหมคะมันอาจจะมีช่องสามารถเข้าไปทำรังได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
มาที่คุณสงวนบ้างค่ะบอกว่าอยากจะปรึกษาอาจารย์เรื่องของระเบียงนะคะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์มันทรุดค่ะเริ่มแยกออกจากตัวบ้านนะคะถามอาจารย์ว่าแบบนี้เราต้องแก้อย่างไรได้บ้างคะอาจารย์คะ
ตัวบ้านมันอยู่บนเข็มใช่ไหมครับแล้วก็ตัวระเบียงมันอยู่บนดินที่ถม
อืม ค่ะ ส่วนระเบียง อื
แต่นี้ดินที่ถมเนี่ยมันก็ทรุดตัวตามธรรมชาติของมันเพราะว่าตอนมันถมเนี่ย
ม ค่ะ
เขาถมแบบไม่ได้บดอัด
เอาค่ะอืม
ครับพอฝนตกลงไปดินมันก็ละลายมันก็ไปแทรกตามไอ้ตรงที่มันเป็นโพรงอยู่
อ้าว
มันก็ทำให้ข้างบนมันทรุดตัว
ค่ะ อืม
มันก็ไม่มีปัญหาครับถ้าเราคิดว่าการทรุดตัวเป็นเรื่องธรรมชาติของการถมดิน
อื ม อืมอืม
ก็อาจจะต้องมีการ compact ก็คือทำหน้าดินให้มันแน่น
อืม
แล้วก็ปูใหม่
ค่ะ อ๋อ โอเค
ครับ ครับ
แต่มันเป็นระเบียงต้องรื้อออกไหมคะอาจารย์
เป็นระเบียงเนี่ยถ้าเราคิดว่าการทรุดตัวของมันไม่
ที่มันแยกออกมา
ได้ทำความรำคาญให้เรามากมายนะก็ต้อง
ค่ะ
ยอมรับมันอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ถ้าต้องการจะปรับให้มันมีระดับที่มันสูงกว่าเดิมเพราะว่าการทรุดตัวก็คือว่าระดับมันเปลี่ยน
อืม ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนอาจจะก้าวลงไปแล้วมันก้าวยาวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำตัวชินกับมันแล้วก็ยอมรับว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของการถมดิน
อืม ค่ะ อืม
ก็ยอมรับมันซะเท่านั้นเองครับ
ค่ะมันมีโอกาสจะพังลงมาทั้งหมดไหมคะอาจารย์
คือถ้า
อืม
ตัวบ้านมันก็อยู่ของมันแล้วก็ตัวระเบียงมันไม่ได้มาเกาะติดกับตัวบ้านเนี่ย
ค่ะ อืม
ระเบียงก็จะทรุดลงไปเรื่อยๆจนกว่าดินข้างล่างมันจะแน่นมันก็จะไม่ทรุดตัวต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่าถ้าคุณสงวนอยู่มานานสัก10 ปี
ค่ะ
มันก็น่า จะลงไปในจุดที่มันไม่ทรุดตัวต่อแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มน้ำหนัก
อืม อืมอืม ค่ะนะคะ
ก็ลองดูนะครับถ้ามันก้าวมากเกินไปก็อาจจะทำเป็น
<chuckles>
step ขึ้นมาอีก step หนึ่ง
อ๋อค่ะนะคะ
หมายความว่าถ้ามันลงไปฟุตหนึ่งเนี่ยเราอาจจะทำ 15 เซนเป็นหนึ่งขั้น
ค่ะ อืมอืม
ครับก้าวลงไป15 เซนแล้วก็15 เซนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็จะแก้ปัญหาได้แต่ถ้าจะทำ ปรับระดับทั้งหมดมันก็ต้องรื้อทั้งหมดนะครับแล้วก็
อืม อืม
คอมแพคที่ดินให้ดินมันแน่น
ค่ะ
แล้วจึงจะเทใหม่ครับ
อืมอันนี้ <coughs> ขออภัยค่ะอันนี้คุณสงวนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าระเบียงชั้นบนใช่ไหมคะอาจารย์ความหมายเขาเนี่ย
ถ้าที่ ฟังจากคุณสงวนพูดมันน่าจะเป็นระเบียงที่วางอยู่บนดินนะ
อืม ด้านล่างใช่ไหมคะอ๋อโอเคโอเค
ด้านล่างที่มันอยู่ติด
อ่านะคะถ้าด้านบนนี้ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ไม่ได้เลยครับแสดงว่า
ไม่ได้นะคะ
โครงสร้างมีปัญหาแล้ว
อ๋ออย่างนั้นไม่ได้นะ อ่ะลองเพิ่มเติมเข้ามาว่าระเบียงที่ว่าเนี่ยด้านบนหรือด้านล่าง
ครับ
นะคะอันนี้ไม่แน่ใจ
ครับ
นะคะอ่ะในขณะที่รอข้อมูลคุณสงวนไปที่คุณสมเกียรติค่ะคุณสมเกียรติบอกว่าถนนทางเข้าบ้านเนี่ยให้ช่างมาเทปูนค่ะอาจารย์ไล่ระดับนะคะเข้ามาที่ตัวบ้านเลยเพื่อจะทำเป็นทางเข้าแต่เกิดปัญหาปูนมันชอบแตกตรงทางขึ้นเสมออันเนี้ยจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างคะ
ตรงทางขึ้นเนี่ย
อืม
เวลาเราเทปูนเราจะเทบางมาก
อ๋อ
มันก็แตก มันก็ต้องแตก
อ๋อ
เพราะงั้นตรงนั้นเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยมันต้องล้วงลงไปให้มันเหมือนกับเป็นคานตัวหนึ่ง
ค่ะ อืม
เป็นคานตัวหนึ่งถ้าตรงนั้นมันหนานะครับ
ค่ะ
มันหนาสัก10 เซนลึก10 เซนอะไรพวกนี้ตรงนั้นก็จะไม่แตก
อืมเป็นเพราะบางเกินไป
ครับมาบางเหมือนกับเราเทพื้นมาแปะอยู่กับพื้นเดิมอะครับยังไงมันก็แตก
เออ ค่ะ
แต่ถ้าเราขุดตรงนั้นลงไปหน่อยนะครับให้มันเป็นเหมือนกับเป็นคานเล็กๆวางอยู่แล้วก็ใส่เหล็กหน่อย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ใส่เหล็กตรงนี้จะไม่มีปัญหาเลยครับ
อืมแล้วที่มันแตกนั้นน้ำหนักมันมาลงตรงไหนคะ อาจารย์มันมาจากไหนน้ำหนัก
มันแตกเพราะว่าพื้นมันบางครับ
อ๋อ
มันบางแล้วก็พอโดนอะไรมันก็แตกอยู่แล้ว
อืม
แต่จะทำให้พื้นมันหนาหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะตรงปลายสุดเนี่ยพื้นมันจะบางเพราะมันมาสัมผัสกับส่วนที่มัน
อืม
เริ่มไล่จากนิดนึงมาถึงหนาตรงนี้เราทำให้ตรงนิดนึงให้มันหนานะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะมันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
ครับ ครับครับ
อืมนี่นะทำไมถึงแตกตรงทางขึ้นเสมอก็สาเหตุมาจากตรงนี้นี่เอง นะคะ เมื่อสักครู่คุณสงวนบอกว่าเป็นระเบียงชั้นบนค่ะอาจารย์
เรียนชั้นบนนี่ผมว่าต้องไปดู
เอายังไงคะ
ว่า โครงสร้างแล้วแสดงว่า
เอาโครงสร้างอืมอืม
มาต่อเติมที่หลังหรือเปล่าครับ
อืม
ถ้าต่อเติมที่หลังเนี่ยถ้าระเบียงเนี่ยมันต้องมีเหล็ก
ค่ะ
ร้อยเข้ามาในตัวคานข้างในด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ถ้า มันร้อยผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะตก
อ๋อ อ๋อแล้วมีสิทธิ์ร่วงไหมคะอาจารย์
ก็ต้องดูว่าวันนี้มันถึงขีดตรงไหนไปขีดเอาไว้
ค่ะ เออ
นะครับ
เออๆ
ก็ถ้ามันงอลงมาเรื่อยๆก็ต้องเรียก
ค่ะ อืมๆ
วิศวกรมาดูอาจจะต้องมีค้ำยันหรือว่ามี
อืม
เพิ่มเสาตรงปลายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ในอดีตเราเคยเห็นเป็นข่าวเหมือนกันพวกอาคารพาณิชย์ที่มีระเบียงอยู่ด้านหน้าแล้วมันก็หล่นลงมานะคะอันนั้นพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดมาจาก ไม่มีการยึดที่คานใช่ไหมคะ หรือยังไง
ก็ใช้การยื่นจากตัวคานข้างในยื่นออกมาก็เรียกยื่นลอยออกมาใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้พอลอยออกมามันไม่มีเสาข้างนอกเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าการใส่เหล็กเนี่ย
ค่ะ
มันต้องผิด
อืม
เพราะถ้าใส่เหล็กถูกเนี่ยยื่นออกมาเมตร 50เนี่ยมันยื่นออกมาได้อยู่แล้ว
อืม
2 เมตรยังสบายเลยครับเพราะว่า
อืม
ข้างในมันส่วนใหญ่อาคารพาณิชย์เนี่ยมันจะเสามันจะห่างประมาณ4
ค่ะ
เมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะงั้นยื่นออกมาครึ่งหนึ่งเนี่ยทำได้
อืม
ถ้าสบายสบายก็เมตร 50
อืม ค่ะ งั้นก็ต้องไปดูใช่ไหมคะว่ามันจะเขาเรียกอะไรอะมันหลุดเพิ่มหรือเปล่า
มันทรุดเพิ่มหรือเปล่า
แต่ อืมแต่ถ้ามันไม่ทรุดเพิ่มยังไงดีคะอาจารย์ปล่อยได้ไหมคะ
ก็ลอง
หรือว่าไม่ควรปล่อย
ปล่อยไว้อย่างนั้นแล้ว
อ๋อ
ก็อย่าไปเอาน้ำหนักอะไรไปไว้ตรงปลาย
อ๋อ
พวกกระถงกระถางอะไรก็ถอยไปไว้ตรง
อืมอืม
ที่เป็นตัวบ้านหน่อยนะครับ
อืมอืม
ไม่ให้น้ำหนักมันมาถ่วงอยู่ตรงปลาย
อืม
อันนี้ก็พอช่วยได้ช่วยไม่ให้มันเพิ่มอะครับ
อืม
จะทำให้มันหายคงยากคงทำไม่ได้
นะคะ โอ้เหรอคะ
แต่จะ ทำให้มันเพิ่ม
โอ้โฮนะคะฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกัน <chuckles> ถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้เราเอาออกได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ คืออาจจะต้องมีเสาจากข้างล่างขึ้นไปช่วย
อ๋ออย่างงั้นก็ยังพอได้ อืม
ไม่ได้ช่วยให้มันหายนะครับมันก็ยังทรุดเหมือนเดิมแหละ
ค่ะ เออให้มันทรงอยู่ได้
เพียงแต่ว่า มันจะไม่ทรุดลงมาอีก
อืมอะนะคะลองแก้ไขกันดูนะคะถ้าเกิดเรารู้สึกไม่สบายใจ นะคะหาเสามาค้ำยันอันนี้ก็ยังพอได้
ครับ
นะคะถัดมาคุณรินค่ะขอสอบถามว่าทาสีรองพื้นห้องนอนค่ะอาจารย์เพราะอะไรสีรองพื้นถึงร่อนนะคะถ้าฉาบ skim coat แล้วต้องหารองพื้นหรือไม่หรือว่าทาสีจริงได้เลยคะอาจารย์คะ
คือมันมี <coughs> สีรองพื้นมันมีสองชนิด
อืม
คือถ้าเป็นสี ที่มันทาไว้แล้วแล้วเราไปต้องการจะทาทับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเอาสีรองพื้นชนิดที่ พื้นมันไม่ใช่เป็นพื้นคอนกรีต หรือว่าไม่ใช่พื้นเป็นวัสดุเดิม
ค่ะ
ก็ต้องใช้ชนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นวัสดุเดิมเช่นคอนกรีตหรือว่าเป็นวัสดุพวกไม้อัดอะไรพวกนี้ มันก็จะมีสีรองพื้นอีกชนิดหนึ่ง
อืม อืม
เพราะงั้นไม่แน่ใจว่าคุณลินซื้อสีมาผิดหรือเปล่า
โอ้ ค่ะต้องเลือกใช้ให้ถูก
ครับแล้วก็ไอ้สีที่รองพื้นเนี่ย
อื ม ค่ะ
มันดีหรือเปล่าสำคัญสีเดิมอะครับ
อ๋อ
คุณลินนี่ทาทับสีเดิมใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ค่ะ
ก็แสดงว่า พอเราไปทาสีรองพื้นเข้าไปเนี่ยไอ้ตัวสีเดิมมันอาจจะร่อนแล้วก็พา
อืม
ทาไอ้ส่วนที่เราทาเข้าไปหลุดออกมาด้วย
อืม อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเอาสีเดิมออกก่อน ขัดได้ไหมคะ
ก็ต้องดูว่าตรงไหนมันทำท่าจะร่อนก็ต้องขูดมันออก
อ๋อต้องขูดออกอื
ครับ
มอืมอืมนะคะอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ได้
ครับ
นะคะ
ครับ
โอเคค่ะคุณจรุงกิจค่ะบอกว่า อยากจะถามว่าผนัง precast นะคะอาจารย์มีรอยร้าว เขาบอกว่ายาวด้วยนะคะเป็นตรงบริเวณรอยต่อนะคะเขาเป็นบ้านหลังมุมค่ะจะมีปัญหาในระยะยาวหรือไม่แล้วต้องแก้ไขอย่างไรบ้างบ้านเนี่ยซื้อมาได้3ปีเองนะครับอาจารย์แล้วก็โครงการเนี่ยมีรับประกันโครงสร้างตัวบ้าน5ปีอยากจะขอคำแนะนำด้วยค่ะอาจารย์คะ
ผนัง precast มันมาเป็นแผ่นๆแล้วพอมันชนกันนะครับ
อืมอืม อ้าวค่ะ
เว ลาเขาโป๊เนี่ยเขาก็มีวัสดุเอามาเชื่อมทาเฉยๆ แล้วก็พอทาสีเราก็เห็นว่าสีมันเป็นสีเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่บ้านเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่า เวลามันกระเทือน หรือว่ามันอยู่ใกล้บริเวณที่มีรถ วิ่งเยอะๆพวกนี้ครับ
อืมค่ะ
มันก็มีโอกาสจะเกิดรอยร้าวได้อันนี้เป็นธรรมชาติของมัน
อ๋อเหรอคะ
เพราะงั้นมันก็มีวิธีครับเราก็ไปซื้อไอ้พวกวัสดุที่มาโป๊รอยที่มันแตกร้าวพวกนี้พวกวัสดุพวกนี้มันจะเป็น
อืม
ลักษณะที่มันไม่แข็งตัว
อืม
มันก็จะเวลาเราใส่เข้าไปแล้วแล้วทาสีทับเนี่ย
ค่ะ
เวลา มันจะเกิดรอยร้าวไอ้ตัววัสดุที่เอาไปเชื่อมตรงรอยร้าวพวกนี้มันจะอ่อนตัว
อืม
มันก็จะไม่เห็นรอยร้าวเพิ่ม
อ๋อค่ะนะคะก็แสดงว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เป็นจุดที่สำคัญใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับ
อ๋อโอเคนะคะ
เรื่องธรรมชาติของผนัง precast ตัวนี้ครับ
อืมอืมอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในระยะยาวถูกต้องไหมคะ
ไม่มีครับเราอาจจะมอง
อ๋อโอเค
แบบเราต้องการความสวย 100% แต่มันไม่ใช่
<laughs> แล้วที่เขาบอกว่า โครงการเนี่ยมีรับประกันโครงสร้างตัวบ้าน5ปีอันเนี้ยนะคะทางโครงการเขาจะต้องเข้ามาดูแลไหมคะ
ก็เข้ามาโป๊ให้
มาดูก่อนก็ได้อ๋อโอเค
แต่มันไม่ทรุดตัวเขาก็ไปดู
ไม่ต้องกลัว
คานไปดูเสาว่ามีปัญหามีรอยร้าวไหม
อา
มีรอยแตกไหม
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเป็นบ้านพวกนี้มันโอกาสร้าวมันมีโอกาสสูงมากเพราะมันเป็นการเอาผนังมาชนกันเฉยๆ
อืม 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 ได้เลยสิคะนะคะอันนี้แค่ 3ปีก็เจอปัญหาตรงนี้ว่ามีเหมือนลักษณะเป็นรอยร้าวแล้ว
ครับ
นะคะ ก็เขาบอกว่ารอยร้าวที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงบริเวณรอยต่อก็อย่างที่อาจารย์แนะนำนะคะไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ อาจจะแก้ไขได้ไม่ยากนะคะคือแจ้งทางโครงการมาดูนิดหนึ่งนะคะ
หรือถ้าข้างในบ้านเราเห็นว่ามีรอยร้าวเนี่ยเราจะติดพวกวอลเปเปอร์
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับมันก็จะช่วยทำให้รอยร้าวมันหายไป
ค่ะ อืมอืมนะคะแต่รอยร้าวเกิดขึ้นตอนซื้อได้มา3ปีเนี่ยถือว่าเร็วเกินไปไหมคะอาจารย์
ครับ
หรือว่าพบบ่อย
จริงๆถ้ามันจะเกิดเดือนนึงก็เกิดครับ
อ๋อ อาโอเคนะคะเอาเป็นไปได้ทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะคะ
คือถ้าบ้านมันอยู่ใกล้บริเวณที่มันมีความสั่นสะเทือน
เออ อืม
สมมติว่าอยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับหรืออยู่ใกล้ใกล้ถนนที่มีรถ
อืม วิ่งตลอด
ใหญ่ๆวิ่ งตลอดเนี่ยก็ทำให้เกิดความสะเทือนได้
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคนะคะ
ครับ
ยังมีเวลาไปต่อนะคะคุณวลีค่ะบอกว่าช่างฉาบผนังขัดมันแค่ฝั่งเดียวนะคะอาจารย์อีกฝั่งไม่ได้ฉาบหลังฝนตกหนักนะคะเจอผนังเหมือนเป็นคราบชื้น แล้วก็แบบนี้จะเกิดปัญหาตามมาหรือเปล่านะคะและจะแก้ไขอย่างไรก็บอกว่าช่างเพิ่งทำเสร็จไปราวๆ2 เดือนนี้เองค่ะอาจารย์คะ
คือผนัง
อืม
ขัดมันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ช่วยส่วนหนึ่งมันก็ทำให้ ตัวผนังมันไม่มีรอยพรุน
อืม
การซึมมันก็น้อยแต่
ค่ะ ค่ะ
การเป็นคราบต่างๆเนี่ยเป็นปกติครับ
อืมอ่า
ดังนั้นเราก็ต้องไปซื้อพวกน้ำยามาทา
อืมอืม
พวกน้ำยากันซึมอะไรพวกนี้มาทาอีกทีหนึ่งเพราะงั้นเวลามันโดนมันก็จะไม่ซึมเข้ามา
ค่ะ อืม
ครับ
อืมค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าช่างฉาบทั้งสองด้านเหมือนกันเนี่ยปัญหาตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีหรือมีน้อย
คือถ้าฉาบด้านนอกจะดีกว่าหมายความว่าฉาบด้านนอกจะดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
ผลมันมาจากด้านนอกครับ
อ๋อเอออันนี้เขาไม่ได้บอกว่าฉาบด้านไหน
ครับตอนนี้ ถ้าฉาบด้านในก็มีปัญหาเพราะว่าด้านนอกมันยังมีรูพรุนของ
ค่ะ อืม
เวลาปูนมันฉาบช่วงนี้
ค่ะ
เขาไม่ได้ผสมน้ำยากันซึมเอาไว้
อืมอืม
ถ้าเขาผสมน้ำยากันซึมพวกน้ำยากันซึมเนี่ยมันจะไปทำให้ไอ้รูพรุนๆเนี่ยเหลือน้อย
ค่ะ
แล้วพอ
อืม
ขัดมันเข้าไปอีกไอ้รูพรุนๆก็จะหายไปเลย
อืมค่ะ นะคะ
ก็ คือจะบอกว่าหาย 100% ก็คงไม่ใช่แต่จะทำให้รูพรุนๆมันหายไปมากทีเดียวจนทำให้น้ำมันไม่ซึมเข้ามาได้
อืม ค่ะ นะคะ
นะครับ
โอเคขออีกคำถามหนึ่งคุณสมควรค่ะถามว่ามีวิธีแก้ไขรางน้ำรั่วซึมอย่างไรได้บ้างเบื้องต้นเนี่ยลองยิงกาวอะคริลิกแล้วนะคะแต่ว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าชายหลังคา มันกินพื้นที่ออกมาในรางน้ำค่ะอาจารย์จะใช้สเปรย์กันรั่วซึมหรือว่าสีทากันรั่วซึมนะคะหรือว่ากาวกันน้ำอย่างไหนดีกว่ากันคะอาจารย์ อืม
คือปกติการทำ พวกรางน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะให้ด้านนอกเนี่ยมันต่ำกว่าด้านใน
อืม ค่ะ
คือเวลาน้ำมันเต็มเนี่ย มันจะไม่ไหลเข้ามาด้านในมันจะไหลไปด้านนอก
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็แก้ปัญหาได้นะครับก็ลองไปปรับระดับดูนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
ไปปรับระดับดู
อาจจะไม่ต้องพึ่งกาว
ไม่ต้องพึ่งกาว
<chuckles> ค่ะ
คือปกติน้ำเนี่ย มันจะไหลตรงส่วนที่มันต่ำสุด
ค่ะ
ตอนนี้พอทำรางน้ำเนี่ยมันต้องเอาระดับที่มันอยู่นอกบ้านเนี่ยให้มันต่ำกว่าระดับที่มันอยู่ในบ้าน
อืม ค่ะ
พอน้ำมันล้นเนี่ยมันก็ล้นออกมาข้างนอก
อ๋อ
มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรกับบ้านเลยครับลองเช็คตรงนี้ดูนะครับ
ค่ะ อืมไปดูระดับดู นะคะ
ครับ
ถ้าแก้ตรงนี้ได้เนี่ยนะคะอย่างอื่นก็ไม่ต้องใช้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคหมดเวลาค่ะอาจารย์คะอยากจะฝากอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ฝนมาอีกแล้วครับ
มาวันนี้รู้สึกว่าช่วงนี้จะมาเกือบทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าใครมีบ้านฝนรั่วก็สังเกตไว้ก็แล้วกันแต่อย่าเพิ่งซ่อมนะครับ
อืม ค่ะเราเวลานิดนึง
รอเวลานิดนึง
อดทนอีกหน่อย
เดี๋ยวพอถึงหน้าแล้งก็ซ่อมกันทีเดียว
ค่ะ ทำทีเดียวเลยนะคะไม่งั้นทำทีละจุดเนี่ยนะคะปัญหามันไม่จบนะคะ ยังไงก็ฝากดูเช็คก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรค่อยมาต่อนะคะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรตามกันต่อนะคะกับเรื่องบ้านๆวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาในช่วงนี้กันไปก่อนค่ะ
FM 91 Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้
FM 91 Traffic.